สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมค่อนข้างรีบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมกำลังจะไปข้างนอกแล้วแต่ว่าอยากจะมาทำคอนเทนต์นี้ให้ทุกคนก่อนนะครับนี่ก็คือ1อาชีพที่จะทำให้ผมมีเงิน1ล้านบาทได้เร็วที่สุดนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากทำธุรกิจนะครับอยากจะทำเป็นอาชีพเป็นงานอาจจะเป็นงานเสริมหรืออะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็จะเป็นวิธีที่ผมจะทำนะครับส่วนตัวเลยนี่คือส่วนตัวเลยนะครับถ้าเป็นผมผมจะทำแบบนี้อย่างแรกครับก็คือผมจะเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ทีนี้ทุกคนก็ต้องเข้าใจก่อนว่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจะมีทั้งหมด2แบบนะครับแบบแรกก็คือรุ่นบุกเบิกรุ่นบุกเบิกเนี่ยก็คือเป็นประเภทที่อายุมากกว่า30ปีขึ้นไปนะครับหาลูกค้าด้วยวิธีเดิมๆเช่นโพสต์ลง Facebook ใช่ไหมครับลงกลุ่มลงเว็บไซต์อะไรพวกนี้ก็คือลงแบบเดิมๆที่เขาทำกันมาเป็น10 ปี แล้วก็ต่อมาก็คือทำคอนเทนต์ไม่เป็นนะครับ ก็จะหาทรัพย์ด้วยการโทรหรือว่าทักหาเจ้าของห้องไปเลยนะครับแล้วก็หาทรัพย์ด้วยการเข้าร่วมบริษัทอสังหาที่เขาจะมีทรัพย์ให้จัดการมากมายใช่ไหมครับนี่ก็คือรุ่นบุกเบิก รุ่นที่2ก็คือรุ่นใหม่นะครับก็คือเป็นคนอายุ18ปีขึ้นไปนะครับหาลูกค้าด้วยวิธีเดิมๆเหมือนกันนะครับด้วยการโพสต์ Facebook แล้วก็ลงเว็บไซต์หรือว่าโพสต์ลงเข้าไปในกลุ่มตามพื้นที่ต่างๆนะครับเช่นเอกมัยก็โพสต์ไปลงไปในกลุ่มเอกมัยซึ่งก็จะมีความเข้าใจคอนเทนต์มากกว่าคนรุ่นบุกเบิกนะครับคนรุ่นใหม่ทำกราฟิกได้สวยกว่านะครับเพราะว่าใช้ Canva เป็นด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะเป็นข้อเสียนะครับก็คืออาจจะอ่อนประสบการณ์เช่นอาจจะไม่มีความรู้เรื่องของสัญญาไม่มีความรู้เรื่องของการลงพื้นที่จริงแล้วก็ยังไม่รู้ว่ากระบวนการทำงานเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับซึ่งมันก็หาได้ไม่ยากครับไม่เกิน 2-3 วันก็น่าจะเก่งแล้ว ต่อมานะครับก็คือหาทรัพย์ด้วยการโทรแล้วก็ทักหาเจ้าของห้องเหมือนกันหาทรัพย์ด้วยการเข้าร่วมบริษัทอสังหาเหมือนกันนะครับแล้วก็หาทรัพย์ด้วยการโพสต์คอนเทนต์นี่คือหนึ่งอย่างที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือเริ่มโพสต์คอนเทนต์เป็นแล้วเพราะว่าเป็นคนรุ่นใหม่ไง นายหน้าอสังหาเวอร์ชันที่ผมจะทำนะครับก็คือการหาลูกค้าด้วยการ pull ไม่ใช่ push ด้วยการให้ value แล้วก็สร้าง authenticity ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อสร้าง massive trust เรียกง่ายๆนะครับก็คือหาลูกค้าด้วยการดึงเข้ามานะครับไม่ใช่การที่ผมโทรไปหาเขาด้วยการที่ผมให้ value ก็คือให้คุณค่าแล้วก็สร้างความเป็นแบบความแท้จริงให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ผมมีความน่าเชื่อถือสูงสุด ซึ่งวิธีที่ผมจะทำนะครับก็คือ pull ด้วยคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มเช่น TikTok หรือ IG สาเหตุที่ผมไม่ทำ push นะครับง่ายๆเลยผมไม่ชอบ push ผมไม่ชอบโทรหานะผมไม่ชอบ cold calling ผมไม่ชอบโทรหาคนที่ผมไม่รู้จักแล้วก็พยายามจะนำเสนอหรือว่าขายในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากได้หรือว่า blah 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 นะครับผมไม่ชอบนั่นเอง ส่วนคอนเทนต์ที่ผมจะทำนะครับก็คือการสร้าง authenticity หรือว่าสร้างการเป็นตัวจริงในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หนึ่งก็คือเพื่อให้คนที่มีโอกาสเป็นผู้เช่าหรือว่าผู้ซื้อเนี่ยดูคลิปเราแล้วรู้สึกว่าเราอยากเช่าห้องกับคนนี้จังเขาดูมีความรู้เขาแลดูแบบดูแลผู้เช่าดีจังดูเอาใจใส่ดีจังถ้ามีปัญหาเขาน่าจะจัดการให้เราได้ซึ่งนี่ก็จะเป็นความคิดของคนที่เขาดูคลิปเรา ในคนที่เขามีโอกาสที่จะเช่าแล้วก็ซื้อ ห้องของเรานะครับ ส่วนคอนเทนต์ที่2นะครับก็คือเพื่อให้ผู้ที่มีห้องพร้อมปล่อยเช่าหรือว่าพร้อมขายเนี่ยได้ดูคลิปของเราแล้วแสดงให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยรู้จักการปล่อยเช่าแล้วก็รู้จักการขายเป็นอย่างดีรู้จักพื้นที่แล้วก็สามารถจัดการปัญหาของผู้เช่าได้จริงไม่ต้องทำให้เจ้าของห้องปวดหัวเวลาที่ผู้เช่าเนี่ยเขามีปัญหานะครับนี่ก็คือการพู2อย่าง1อย่างแรกก็คือเราจะพูทั้ง2คนเลยนะครับพูเพื่อหาทรัพย์ให้ตัวเรานะครับอาจจะเป็นทรัพย์ที่มีคุณภาพทรัพย์ blah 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 สำหรับคนที่เริ่มต้นเราไม่รู้จะหาทรัพย์ยังไงนะครับคุณก็ต้องไปโทรหาเจ้าของห้องแล้วก็นำเสนอว่าคุณเป็นนายหน้าใช่ไหมแต่นั่นคือวิธีที่ผมไม่ชอบนะครับวิธีที่ผมชอบก็คือการดึงเขามาหาเราดีกว่าด้วยสิ่งที่เราให้เขาไปซึ่งเดี๋ยวผมกำลังจะพูดต่อนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือวิธีที่1ก็คือการดึงสมมุติเรามีห้องแล้วเราต้องการหาคนมาเช่าห้องใช่ไหมครับเราก็จะดึงผู้เช่าผู้ซื้อ2ก็คือการดึงทรัพย์เข้ามานะครับก็คือการดึงคนที่แบบพร้อมปล่อยเช่าหรือว่าขายจากการดูคลิปของเราทั้ง2แบบนะครับ ต่อมาก็คือสิ่งที่ผมจะทำนะครับก็คือจะต่างจากนายหน้าทั่วไปตรงที่ผมจะเป็นตัวจริงในพื้นที่นั้นๆโดยเฉพาะอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วค่อยขยายไปตอนที่ไม่เหลือห้องหรือว่าบ้านให้ผมปล่อยแล้วในพื้นที่นั้นๆซึ่งแม่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ย น้อยมากๆนะครับแค่คุณอยู่ในพื้นที่พื้นที่หนึ่งเนี่ยคุณก็รวยจะตายแล้วนะครับคุณเคยได้ยินไหมคำว่าจับกระต่าย2มือไม่ได้เลยสักตัวนั่นแหละครับ เช่นผมเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์แห่งเอกมัยนะผมจะตั้งชื่ออาจจะตั้งชื่อ TikTok ผมอย่างนี้เลยสิ่งที่ผมจะทำนะครับก็คือศึกษาตลาดพื้นที่การจราจรคอนโดร้านอาหารบาร์คลับร้าน hangout สถานที่ wellness สถานที่สุขภาพยิมทุกอย่างนะครับที่อยู่ในเอกมัยหรือว่าข้างๆรอบๆพื้นที่ที่ผมจะปล่อยเช่านั่นเองนะครับ2ก็คือผมจะนำเสนอทั้งหมดที่ผมศึกษามานะครับด้านบนเพื่อแสดงให้คนเห็นว่าผมเนี่ยเป็นที่หนึ่งนายหน้าอสังหาริมทรัพย์แห่งเอกมัยจริงๆไม่ใช่แค่คำพูด3ก็คือสิ่งสำคัญนะครับที่เราต้องการเนี่ยไม่ใช่ยอดวิวแต่ว่าคือคุณภาพของวิวคนดูคลิปนั้นอาจจะแค่300วิวแต่ว่าเป็นคนที่ตั้งใจดูว่ามาอยู่ที่นี่ ถ้ามี1คนทักเข้ามาแล้วเราปิดดีลโอเคผมขอพูดใหม่นะครับก็คือสิ่งที่เราสนใจคือไม่ใช่ยอดวิวแต่ว่าเป็นคุณภาพของวิวคนดูคลิปเราคลิปนั้นเนี่ยอาจจะมีแค่300วิวใช่ไหมครับแต่ว่าใน300คนนั้นอาจจะเป็นคนที่เขาตั้งใจว่าเขาจะมาอยู่ที่นี่จริงๆก็ได้อาจจะเป็นแบบอยากจะมาอยู่เอกมัยจริงๆแล้วก็ถ้ามีแค่คนเดียวนะครับใน300คนนั้นที่ทักเข้ามาหาเราแล้วเราปิดดีลได้คำถามคือมันไม่คุ้มเหรอครับ ก็ต้องคุ้มอยู่แล้วถูกไหม อย่างที่4นะครับที่ผมจะทำก็คือนายหน้าอสังหาส่วนใหญ่เนี่ยเขายิง ad กันไม่เป็นนะครับถ้ายิ่งเป็น TikTok นี่ยิ่งหนักเลยนะครับเราจะใช้โอกาสตรงนี้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับโดยการที่เราจะยิง ad ไปที่ความสนใจหรือว่าการยิงไปที่ interest เช่นคอนโดเอกมัยคอนโดทองหล่อคาเฟ่เอกมัยถ้าคุณไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับAuthenticity แบบที่1นะครับก็คือการดึงผู้เช่าหรือว่าผู้ซื้อนะครับในตอนที่เรามีทรัพย์แล้วแล้วเราต้องการหาลูกค้าเนี่ยตัวอย่างคอนเทนต์ที่ผมจะทำก็คือถ้าสมมติว่าเราเช่า ไม่ใช่ผู้เช่าเรามีปัญหาครับเมื่อวานเราก็เลยรีบแก้ปัญหาให้เขาทันทีในตอนเช้าของวันถัดมาเพื่อที่เราจะแสดงให้คนที่ดูเนี่ยเขารู้ว่าเราเนี่ยมีความดูแลนะครับใส่ใจ กับลูกค้าของเราจริงๆ คอนเทนต์ที่ 2 ก็คือ behind the scene นะครับ ผมจะพาไปดูการตรวจห้องก่อนส่งมอบห้องให้ผู้เช่า เพื่อที่เราจะชี้จุดเล็กๆที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาหรือว่าเจ้าของห้องเนี่ยจะมองไม่เห็น เช่นรอยน้ำซึมปลั๊กไฟเสียทำให้คนดูรู้ว่าคุณใส่ใจ detail เล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นคนละเอียดรอบคอบนั่นเอง คอนเทนต์ที่ 3 นะครับก็คือ problem solving content หรือว่าแชร์ปัญหาที่เราเจอบ่อย หรือว่าแชร์สิ่งที่มันเป็นปัญหาที่ลูกบ้านเราเนี่ยน่าจะเจอบ่อยนะครับ เช่น กดไฟไฟไม่ติดนะครับ น้ำซึมท่อตันทำยังไงผมติดนะครับซิงค์ตัน แล้วบอกวิธีแก้ให้ผู้เช่าหรือว่าเล่าเลยว่าคุณเคยจัดการให้ลูกค้าหรือว่าผู้เช่ายังไงบ้างในตอนที่เขามีปัญหาแบบนี้ แสดงให้เห็นว่าเขามีปัญหาที่คุณสามารถแก้ให้เขาได้ แล้วก็สร้างความสบายใจให้เขานะครับ ข้อที่ 4 นะครับก็คือ buyer storytelling หรือว่าเล่าเคสจริงไปเลย ก็คืออย่างเช่น ลูกค้าคนนี้งบไม่เกิน 10,000 แต่ผมพามาเจอห้องที่สวยมาก แล้วก็เหมาะกับเขามาก ซึ่งเขาชอบมากเลยครับ หรือว่าครอบครัวนี้ย้ายจากต่างจังหวัดมา ผมต้องหาห้องที่ตรงกับความต้องการของเขาแบบที่มันเป็น specific หรือว่าสิ่งที่เขาต้องการเป็นพิเศษ แล้วเราก็หาให้เขาได้ คนดูก็จะเห็นว่าคุณฟังความต้องการของลูกค้าจริงๆนะครับ ไม่ได้แบบไม่ใช่แค่มีทรัพย์แล้วก็พยายามจะยัดทรัพย์ให้กับมือเขา แต่ว่าเราอะพยายามค้นหาทรัพย์ที่มันตรงกับลูกค้าของเราจริงๆ แปลว่าถ้าสมมุติว่าเขาเช่าห้องกับคุณ คุณจะสามารถหาห้องที่เหมาะสมกับเขาได้ แล้วก็มีคอนเทนต์อื่นๆ อีกมากมายนะครับที่ผมไม่ได้พูด ต่อมานะครับก็คือ authenticity เพื่อ pull เจ้าของทรัพย์ห้องหรือว่าบ้านที่ปล่อยให้เช่าขาย ก็คือกรณีที่เราอยากได้ทรัพย์เข้ามือนั่นเองนะครับ ตัวอย่างคอนเทนต์ที่ผมจะทำก็คือ อย่างเช่น daily life as agent vlog สั้นๆ 1 วันกับนายหน้าอสังหา ให้คนเห็นว่าคุณไม่ได้แค่โพสต์ขาย แต่ว่าคุณลงเดินพื้นที่จริง แก้ปัญหาให้ผู้เช่าจริง ศึกษาสถานที่ตลอดเวลา แล้วก็ดูว่าคุณเนี่ยเป็นคนทำงานหนักแค่ไหนจากการโพสต์คอนเทนต์ของคุณ 2 ก็คือแสดงให้เห็นว่าเราเป็นตัวจริงในพื้นที่นั้นๆ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือร้านอาหารร้านโปรดของผมที่เอกมัย ร้านกาแฟลับแห่งเอกมัย บาร์นั่งชิลสำหรับคนเอกมัย ก็ผมบอกเลยว่าเราจะตั้งใจเป็นของจริงในพื้นที่นั้นๆนะครับ เราจะไม่จับฉ่าย เราจะไม่ไปพื้นที่อื่นเลย เราจะ dominate ตลาดเอกมัย แล้วเราค่อยขยายไปบาร์อื่นๆ ไปที่อื่นๆนะครับ ทุกคนอย่าไปคิดว่าแบบ เฮ้ย ถ้าเราอยู่แค่เอกมัย มันก็แบบเฮ้ย จะปิด opportunity ของทองหล่อของสุขุมวิททำไม คุณเชื่อผมหนึ่งครับ ในวันที่คนเข้ามาหาคุณด้วยเอกมัยเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะต้องมีคำถามว่า เอ้ย เฮ้ย คุณมินครับ คุณมินมีห้องที่ทองหล่อไหม คุณมีห้องที่สุขุมวิทไหมทำไมถึงอยู่ที่เอกมัยอย่างเดียว ก็ตอนนั้นคุณค่อยไปหาทรัพย์แถวนั้นก็ได้เพื่อมาตอบโจทย์ความต้องการของเขา เพราะว่าเขาติดต่อคุณมาเพราะเขาชอบคุณ เขาอยากให้คุณเป็นนายหน้าให้เขา ถูกไหมครับ นั่นแปลว่าเขาเชื่อใจคุณแล้ว แล้วคุณค่อยไปหาทรัพย์มาให้เขาก็ได้ แล้วทุกคลิปนะครับผมก็จะตบด้วย CTA ตามทุกครั้ง CTA ก็คือ call to action นะครับ หรือว่าสิ่งที่คุณต้องการให้เขาทำหลังจากที่เขากำลังดูอยู่ เช่นอะไร เช่น ถ้าคุณกำลังคิดอยากจะย้ายมาอยู่ที่เอกมัย ให้ติดต่อผมมาได้ที่ bio ได้เลยครับ สมมุติว่าผมกำลังจะจบคลิปของ TikTok แล้ว สมมุติว่าประมาณ 50 วินะครับ แล้วอีก 10 วิที่เหลือเนี่ยผมจะพูดว่า ถ้าคุณกำลังคิดว่าคุณจะย้ายมาอยู่ที่เอกมัย ติดต่อผมมาได้ที่ bio หรือว่าโทรมาได้เลยครับ ผมตอบ 24 ชั่วโมง และผมจะหาห้องที่ดีที่สุดให้คุณครับนะจบแล้วครับ ต่อมาสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือ revenue breakdown เพราะว่าเป้าหมายของคลิปนี้ของเราก็คือ หนึ่งอาชีพที่จะทำให้ผมมีเงินล้านได้เร็วที่สุดใช่ไหมครับ ถ้างั้นเราจะไม่พูดเรื่องนี้ก็คงไม่ได้ revenue breakdown นะครับ เราจะมาคำนวณอย่างง่าย ค่าคอมมิชชั่นของเราที่ผมจะนับนะครับ ก็คือค่าเช่า 1 เดือนของสัญญา ในกรณีที่เราปล่อยเช่าอย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าผมทำผมก็น่าจะทำแค่ปล่อยเช่าอย่างเดียวผมไม่อยากขายนะครับ ผมอยากได้แค่ ห้องเช่า โอเค ก็คือ ค่าคอมมิชชั่นของเราก็คือค่าเช่า 1 เดือนของสัญญา สมมุติว่าเวลาที่คนเช่าเขาจ่ายมาเขาก็จ่ายประมาณ 3 เดือนใช่ไหมครับ เราก็ได้ 1 เดือน สมมุติว่าเราปล่อยห้องเช่าราคา 35,000 บาท เท่ากับเราจะได้ค่าคอมต่อ 1 ห้องเนี่ยเท่ากับ 35,000 บาท easy เท่ากับว่าเราต้องปล่อยเช่าทั้งหมด 32 ห้อง แล้วผมก็จะได้ 1,120,000 บาทนั่นเอง สมมุติว่าผมตั้งเป้าว่าผมจะหาเงิน 1,120,000 บาทให้ได้ภายใน 8 เดือนนะครับ เราก็จะต้องปล่อยเช่าให้ได้เดือนละ 4 ห้องนะครับ แล้วแต่ละเดือนเนี่ยเราก็มีเวลา 30 วัน เท่ากับว่าเราจะปล่อยให้ได้วันละ 0.13 ห้อง เท่ากับว่าผมจะต้องทำงานวันละ 3-4 ชั่วโมง เพื่อโพสต์คอนเทนต์ทุกวัน เท่ากับเฉลี่ยแล้วทุกๆ 7.69 วัน ผมต้องปล่อยเช่าให้ได้ 1 ห้องติดต่อกัน 8 เดือน และผมก็จะมีเงิน 1 ล้านบาทนะครับ หรือว่าปล่อยเช่าให้ได้เดือนละ 4 ห้อง แล้วก็ติดต่อกัน 8 เดือนแค่นั้นเอง ในความเป็นจริงก็คือ 2-3 เดือนแรกเนี่ยคุณอาจจะปล่อยห้องไม่ได้เลย เพราะว่าคุณต้องเรียนรู้การทำคอนเทนต์ให้ดี เพราะว่าวิธีนี้คือการพูใช่ไหมครับ แล้วคุณจะพูไม่ได้ถ้าสมมติว่าคอนเทนต์คุณมันไม่น่าดูหรือว่ามันไม่ดี เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ที่คุณจะต้องไปเรียนรู้นะครับก็คือขั้นตอนการทำคอนเทนต์ ซึ่งคุณก็อาจจะเรียนรู้ในระยะเวลา 2-3 เดือนแรกที่คุณเข้ามาเริ่มทำเพราะฉะนั้นห้ามท้อเด็ดขาดนะครับ มันเป็นไปได้ เชื่อผม trust me ผมเคยทำให้นายหน้าผมมาแล้ว แต่อีก 5 เดือนต่อมาคุณอาจจะเป็นแต่อีก 5 เดือนต่อมาอาจจะเป็นเวลาทองของคุณก็ได้ ใครจะไปรู้ว่าในเดือนเดียวคุณอาจจะปิดได้วันละ1ห้องเลย ซึ่งมันก็เป็นไปได้ แบบสบายมากครับ จากประสบการณ์ที่ผมทำให้นายหน้าอสังหาริมทรัพย์มา ถ้าคนที่ติดตามผมมาก็จะรู้นะครับว่าผมได้เงิน 1 ล้านบาทแรกของผมเนี่ยจากการทำธุรกิจเอเจนซี่ทำคอนเทนต์ให้นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ก็คือนายหน้าอสังหาริมทรัพย์อย่างที่ผมบอกว่าเขาทำคอนเทนต์ไม่เป็น สิ่งที่ผมเข้ามาช่วยก็คือผมช่วยทำคอนเทนต์ให้ แต่สิ่งที่นายหน้าส่วนใหญ่ที่ผมทำให้ครับเขาไม่ค่อยอยากสร้าง personal branding หรือว่าไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่ แต่ว่าการออกกล้องเนี่ยแหละคือ benefit ที่สูงที่สุดที่คุณจะทำได้ในการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ เพราะยังไงคุณก็ต้องการให้คนแบบสมมุติคุณเป็นคนเช่าอ่ะคุณก็ต้องการคนที่คุณเห็นหน้าเขาอ่ะคุณก็ต้องรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงคุณถึงจะอยากเช่ากับเขาถูกปะแต่ว่าที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยมีใครทำ skill ที่คุณต้องมีนะครับก็คือ 1 storytelling หรือว่าการเล่าเรื่องให้น่าสนใจแล้วก็ดูคลิปจนจบนะครับ 2 ก็คือการตัดต่อนะครับซึ่งคุณก็สามารถที่จะไปจ้างได้ในวันที่คุณมีรายได้หรือแบบ blah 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 3 ก็คือให้คุณคิดเนื้อหาคอนเทนต์ให้น่าสนใจ อย่างเช่นอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือร้านกาแฟลับแห่งเอกมัยบาร์นั่งชิลสำหรับคนแอ่งแห่งเอกมัยร้านอาหารโปรดของผมที่เอกมัยผมบอกเลยครับว่าคนที่เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไม่เคยคิดจะมาทำคอนเทนต์อะไรอย่างนี้หรอกครับเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้เขาปิดการขายได้เลย ถูกไหมครับเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย มันไม่ได้เกี่ยวกับห้อง มันไม่ได้อะไร มันไม่ได้เกี่ยวกับห้องเลย มันเป็นคอนเทนต์ที่คุณทำได้ แต่คุณหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำ เพราะอะไร เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณทำไปเพื่ออะไร คุณไม่ได้อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ถูกไหมครับ เราที่ผมทำเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ สิ่งที่ผมทำคือเพื่อให้คนรู้ว่ากูคือตัวจริงแห่งเอกมัย เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังมองหาห้องเช่าที่อยู่ในเอกมัยให้ติดต่อมาหากู That's it อันนี้ก็คือวิธีที่ผมจะเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ 1 อาชีพ ที่จะทำให้ผมมีเงิน 1 ล้านบาทให้เร็วที่สุดครับ